สวัสดียามเช้าพี่น้องป้องปาย สวัสดีทุกคนนะคะพี่น้องค่ะ ทักทายอรุณสวัสดิ์นะคะพี่น้อง เวลา 8 โมงนะคะ 10 นาทีนะคะพี่น้องค่ะ นะจ๊ะ พาพี่น้องมาทักทายอากาศ ตอนนี้ก็เริ่มลงแดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อากาศก็เริ่มเย็นๆ แด่แล้วล่ะค่ะ ใส่ผ้าพันคอแล้วค่ะ บ่หั้นบ่สิบ่ไหวแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิจามฮัดเซยฮัดเซยนะคะพี่น้อง ขอบคุณมาทักทายพี่น้องป้องปายนะคะพี่น้องค่ะ โอ้ย กล้องเฮาเป็นหยังคือว่าซั่นวะ กลับมาสุดนี้กล้องเฮาคือแหล่ๆ กันนะคะพี่น้อง คือเป็นแหล่ๆ นะคะพี่น้องคะ เอ้ย นะคะพี่น้อง สิสั่งคือมาแหล่ๆ ว่าซั่นวะ ขึ้นมาทักทาย เหม็นเยี่ยวม้าพี่น้อง พอดีมีเยี่ยวม้าเนาะ เมื่อวานนี้เขามีงานขายมือสองโบโตกล้องนะคะพี่น้องค่ะ นะคะ ทักทายกันจักหน่อยว่าซั่น กับบรรยากาศยามเช้านะคะพี่น้องค่ะ ขึ้นมาทักทาย แวะทักทายกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กับบรรยากาศยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ มาคุยกันว่าซั่นว่า แต่ว่ามื้อนี้น้องเขาสิชวนไปเก็บอันนั้นพี่น้อง ไปเก็บเกาลัดนะคะพี่น้อง เฮาไปเก็บเกาลัด เฮาก็บ่ได้ไปนำเพิ่นนะคะ บ่เป็นหยัง ไปเก็บน้องเขาก็เอามาให้เฮากินคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะพี่น้อง นี่เขาว่าอันนี้บ้านเฮาต้มกินได้เด้อ เป็นยาเด้อนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่นว่า นะคะพี่น้อง เสียงนกฮ้องนะคะ นกฮ้องจ๊อบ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 ยามเช้า โอ้ย สวัสดีค่ะเจ๊พรค่ะ ว่าซั่นว่า มา มา เจ๊พร มาทำงานกับข้อยเด้อ นะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะพี่น้อง วันนี้ก็สิพาคุณหมอ โอ้ย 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 สิพาคุณหมอ เว้าผิดนะคะ สิพาคุณยายนะคะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ กับบรรยากาศเนาะ มาถ่ายชมวิวยามเช้านะคะ ผู้คนก็ไปส่งลูกลงเล่าโรงเรียนนะคะ โรงเรียนก็ไม่ไกลไปไหนนะคะ โรงเรียนเยอะนะคะพี่น้องค่ะ กับบรรยากาศนะคะ เจ๊พร ว่าจะไปเก็บเกาลัด พอดีน้องเขาบอกว่า ป้าไปไหม ว่าซั่น โอ้ย ป้าเฮ็ดงาน ว่าซั่นว่า วันนี้ก็เช้าบ่ายนะคะ ช่วงเช้าก็พาคุณยายไปหาหมอนะคะ ไปยิงจอกระจกตานะคะ จอกระจกตา จอกระจกตา ว่าซั่นว่า ตอนบ่ายนี้ก็นัดหมอพาไปอันนี้อีกนะคะ พี่น้อง นะคะ ชีวิตทำงานนะคะ เจ๊พร กับบรรยากาศนะคะ ที่สวนเด้อ หมอกลงเด้อ เนี่ย เมื่อเช้าตอนตี 5 นะคะ เจ๊พร หมอกขาวโพลนเลยเด้อ อากาศนะคะ อากาศลงนะคะ บรรยากาศเด้อเนี่ย เห็นไหม บรรยากาศนะคะ เจ๊พร สวนเราใหญ่ๆ นะคะ นี่ค่ะ พามาเที่ยวนะคะ เห็นไหม ต้นไม้ นี่ก็อีกเดือนนี้เดือนหน้าก็อากาศลงแล้วค่ะ ลงก็เริ่ม ใบไม้ก็เริ่มเหี่ยวเหี่ยวเหลียงเหลียงแล้วนะ โอ้ย หวัดดีจ้าผัดไทย หวัดดีตามเช้า โอ้ย เป็นจังใดการบุงการบ้าน เป็นจังใดเด้ โอ้ย สู้สู้สู้เด้อ ยายศรี ยายศรีตอบจ้ะ ยายศรีตอบ ปีหน้ายายศรีสิไปละ ยายศรีตอบนะ ปีหน้ายายศรีสิไปสู้ โอ้ย ยายศรียังอันงานยายศรียังบ่ทันนั่น โอ้ สตอรี่ข้างทาง สวัสดีเด้อค่ะ ว่าซั่น มาเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้อง ให้ฮู้จักต้นบักฮุ่งเด้อค่ะ เคยเกิดเคยเห็นบ่ต้นบักฮุ่งนะคะ พี่น้อง โอ้ เห็นบ่เนี่ย ต้นบักฮุ่งนะ ต้นบักฮุ่งเมืองนอกเด้อค่ะ จะบ่คือบักฮุ่งบ้านเฮาเด้อ ว่าซั่นว่า พี่เพนจ้า ว่าซั่นว่า โอ้ย ว่าซั่นว่า มา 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 ว่าซั่นว่า เบิ่ง กับบรรยากาศเช้า เบิ่งผู้บ่าวแล่นแด่ ผู้เฒ่าแล่นแด่ กระจองกระแจงนะจ๊ะพี่น้อง นักเรียนก็เดินนะคะ เดิน เดินกันอุตลุดนะ ว่าซั่น ดอกไม้งามงามเด้อพุ่น เห็นบ่ กับบรรยากาศยามเช้าเด้อ ว่าซั่นว่า โอ้ ข่อยสิพาเจ้านั่งนะจ๊ะ ข่อยบ่ได้เอาอันนั้นมา ข่อยบ่ได้เอาผ้ามาเช็ดนำเด้อพี่น้องเด้อ เปียกเปียกว่าซั่น ข่อยก็สิยืนเด้อพี่น้อง บ่ได้ยืนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบรรยากาศเด้อพี่น้อง บรรยากาศดีดีเด้อ นี่ล่ะซะ อากาศดี อากาศดีก็พากันมาย่างเล่นง่องแง่งง่องแง่งง่องแง่งสิล่ะพี่น้อง พากันเข็นรถไปแล้วก็ย่างอ้อมเด้อพี่น้องเด้อ ย่างอ้อมเนี่ยค่ะ นี่ล่ะ มีสะหางย่างอ้อมนะ บางคนบ่ไหว บางคนเอาไม้กั้นมาก็ย่างนะคะ นั่งย่างแล้วก็มีโต๊ะมีหยังให้เบิ่งให้เยิงพี่น้องเด้อ ไปแล้วก็พากันไปนะพี่น้องเนาะ จั่งซี้ล่ะ สู้ชีวิตนะคะพี่น้อง เขาว่า โอ้ย หวัดดีจ้าแม่ทองใบจ้า ว่าซั่นว่า บ่ทันได้ไปหาเทื่อเด้อ ว่าพี่น้องคะ ให้ปรับงานอีกจักหน่อยก่อนค่ะ ต่อช่วงนี้ก็งานเยอะ เยอะ เยอะนะคะ อาทิตย์เสาร์ก็ไปเด้อพี่น้อง เสาร์ก็ไปช่วงเช้า ช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้า 3 ชั่วโมงค่ะพี่น้อง ได้เท่าใดเอาเบิดนะพี่น้อง ไม่เลือกนะคะ ขอให้มี ว่าซั่นว่า ขอให้เอิ้นนะคะพี่น้อง เอิ้นนี่ไปกุ๊บ แล่นกุ๊บพุ้นแล้ว ว่าซั่นว่า เดี๋ยวใส่กุญแจให้แม่ใบก่อนเด้อ ว่าซั่น ยายสายเฉิม ว่าซั่นว่า โอ้ บ้านดันยะดา ว่าซั่น โอ้ ขอบคุณค่ะ ว่าซั่นว่า โอ้ย มา มา เข้ามา ขอบคุณบ่ ขอบคุณ ฝากเป็นกำลังใจเด้อค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย ว่าซั่น ฝากกันเนาะ มื้ออื่นนี่ก็ มื้ออื่น มื้อนี้วันเท่าใด มื้ออื่น เออ มื้ออื่นนี่น้องสาวก็ไปให้คีโมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จะเป็นห่วงนะจ๊ะ นางก็สิไปให้คีโมอีกแล้วค่ะ นางก็สิไปให้คีโมอีกแล้ว อยู่ผู้เดียวนะคะพี่น้อง กลับมากะย้านหน้ามืดนะ ไปให้คีโมไม่เสีย มันก็สิปรับ นางสิปรับได้เด้อพี่น้อง มาเป็นอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวบ่ได้นะ นั่งบ่ได้พี่น้อง บ่ได้เอาผ้ามาเช็ดนำนะคะ บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่นว่า ตื่นข้าวเช้านะคะ หมอนัด 9 โมงนะคะพี่น้อง เฮาออกมาไลฟ์สดก่อน ตอนนี้ก็เอาบ่เอาหลายดอกค่ะพี่น้อง สัก 15 นาทีเนาะพี่น้องเนาะ 15 นาทีก็มาพามาชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ พาชมบรรยากาศยามเช้าเนาะ ยามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง จะหาไปเก็บอันเลาะเลาะเลาะว่าซั่น โอ้ย บรรยากาศยามเช้านะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง อยู่นี่เขาบ่มีรถขี่เด้อพี่น้องเด้อ เขาใส่เดินเอาพี่น้องคะ เบิ่งเอาเนี่ยจ้ะ เดินกันลิบปัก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 นะพี่น้อง 3-4 กิโลเขาก็เดินเอานะคะพี่น้อง เขาบ่มีขี่รถแป๊ดคือบ้านเฮาเด้อ เขาสิกะเวลาถูกว่าซั่นว่า เขาสิเวลาย่างเขาสิกะเวลาถูกนะคะ เจ๊สีมาจากนี่กะประมาณนั้นกิโลครึ่งนะคะพี่น้อง ใช้เวลา 10 นาทีนะคะพี่น้อง ย่างไปจับจับมาจับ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 นะคะพี่น้องนะ กิโลครึ่งนะพี่น้อง ใช้เวลานะ ข้างทางสตอรี่ สวัสดีนะคะ ว่าซั่นว่า โอ้ย ว่าซั่น โอ้ย หวัดดีจ้ะน้องมาดามกลมจ้า ว่าซั่นว่า มาเด้อ มาเด้อ มาเฮ็ดงานกับพี่เพ็ญยามเช้า ว่าซั่นว่า เออ ใส่ไว้โลด สิไปแจเนี่ย ไผสิใส่ก็ใส่ไว้ขังไว้นี่ล่ะค่ะ ว่าซั่น เลิฟห้าจ้ะ ว่าซั่นว่า โอ้ย ว่าซั่นว่า คันบ่ใส่ก็ อันเพิ่นก็สินั่นนะ สะไปสิร็อกนะคะ ว่าซั่นว่า โอ้ย ว่าซั่น เดี๋ยวข้อยสิไปปลดเอาออกอีกนะคะ ค่อยๆ ปลดมา ข้อยก็สิค่อยปลดออกปลดเข้านะคะพี่น้อง โอ้ย คนเก่งนะคะพี่น้อง เพิ่นก็จอดจอดจอด เห็นบ่ ยามมื้อเช้าเห็นบ่เนาะ มาดามกลม อยู่นี่ อันเขาบ่มีย่างเนาะ อันน่ะขี่สกูตเตอร์นะ สกูตเตอร์ ตึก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 นะพี่น้อง ย่างนะ ขี่สกูตเตอร์นะ บ่มีมอเตอร์ไซค์แป๊ด คือบ้านเฮา บ้านเฮานี่ โอ้ย จักบ่สนเด้อจ้าพี่น้อง น้ำมันแพงบ่แพงนะจ๊ะ สตาร์ทอย่างเดียวนะคะ บึ้มบึ้ม ว่าซั่น แป๊ด ว่าซั่นว่า ไปข้างนอกก็บิด โอ้ย หางเครื่องนะคะ บิด ว่าซั่น หัวฟัดหัวเบี่ยงนะคะ แทรกปับ ว่าซั่นว่า ไปส้นนั่นตกหัวข้างทางใส่ต้นไม้ ว่าซั่นว่า เอ้ย ว่าซั่นว่า เออ เป็นจังใดบ่ซะ แต่ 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 ว่าซั่นว่า บิดอย่างเดียวแม่นบ่ เออ คันได้ยินเสียงอันธรณีกรรแสงก็แปลว่า เออ ไปแล้ว ว่าซั่นว่า แม่นอย่างเดียว อยู่นี่บ่มีนะ 14 15 เนาะ บ่มีเนาะ อันมีแต่อันผีถ่านนะ ผีถ่าน วัยรุ่นผีถ่าน จักสิเอาแด่ บิดซ้ายบิดขวาแปด ว่าซั่นว่า อีกหน่อยเดี๋ยวผีหลวดกะเทิด ปิดแวด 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 ว่าซั่นว่า จับเตือนคติ แต่เตือนคตินะจ๊ะ แต่ว่าไม่จับนะคะพี่น้อง เขาเตือนคติ เขาบ่เอาไปหยัง เขาบ่เอาไปหนักคุกเขา ว่าซั่นว่า โอ้ย แม่นเนาะ เขาบ่เอาไปหนักคุกเขาเนาะ เขาเอาไปแค่อันเตือนซื่อๆ บ่เปียงเขา ว่าซั่นว่า โอ้ย อันนะ อยู่นี่เขาไปตาหน้าอยู่เนาะ โทรทัศน์กับห้อง มีห้องส่วนตัวพี่น้อง บ่มีรวมเด้อ อยู่นี่นะ บ่มีรวมเด้อพี่น้อง ปิ้งขนมปังบ่ โอ้ อันนี้ก็กินแล้วเด้อ กินกาแฟ ซัดยาแก้แพ้บ่ไหว โอ้ย อันเทิงเก็บบ้าน เทิงอันแล่นนะ โอ้ย จักมาเบิ่งบ่สภาพบ่ได้ ฝุ่น ขี้ฝุ่น เอ้ย จักว่าซอกใด อันเช็ดไป อันน้ำมูกไหลไปย้อยอยู่โปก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  ว่าซั่นว่า เจ๊พรคนสวยเรานะจ๊ะ โอ้ เจ๊พรบ่ใส่ให้เราดอก ทรัพย์เราหลาย ว่าซั่นว่า วิวหน้าชมแดด แอมแซมไปนะ แม่นๆ อากาศมันลงอยู่จ้ะ อากาศมันลงอยู่มื้อนี้ อากาศลงอยู่ หนาวอยู่ ใส่ผ้าพันคอแล้ว ซั้นๆ บ่ไหวนะจ๊ะ ซั้นบ่ซั้นบ่ไหว อากาศบ่ไหวนะ ย่าง แพนกล้อง แพนกล้องยามเช้า เด็กนักเรียนเพิ่นหลายนะ เพิ่นไปส่งลูกเพิ่นเรียน บรรยากาศส้ม โอ้ย เห็นเด็กน้อยใบไม้โลนๆ ว่าซั่นว่า นี่ก็สิไปนะ เฮ็ดงาน เฮ็ดการเฮ็ดงานเฮานะ ว่าซั่นว่า เดี๋ยวเฮาก็สิพาเลาะไปกันนะ เลาะไปพู้นใกล้ๆ งานเฮาพู้นล่ะ ว่าซั่นว่า เลาะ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 มานะพี่น้อง ก็บรรยากาศเด้อ สิพาอันเจ้านายไปยิงแสงเลเซอร์ตานะคะพี่น้อง ไปลอกตานะคะ 3 เดือน 3 เดือนสิไปครั้งหนึ่ง ผู้เฒ่านะคะพี่น้อง ผู้เฒ่าก็ 94 ปีนะพี่น้อง 94 ปี มองสบายตา แม่นแม่นแม่น อากาศมันดีเด้อพี่น้อง กว้างเด้อ แต่ก่อนก็ โอ้ แต่ก่อนบ่ได้จั่งนี้ ตั้งข่อยมาใหม่ๆ เขาบ่ได้ปรับปรุงเด้อ ปรับปรุงไปเรื่อยๆ เฮ็ดทุกปีพี่น้อง เฮ็ดทุกปี เฮ็ดทุกปี บ่ มันสำหรับนี่ค่ะ เขาก็เฮ็ดปรับปรุงนะ สำหรับผู้เฒ่าเด้อพี่น้อง ผู้เฒ่านะคะ ผู้เฒ่าเพิ่นมาย่างนะคะ มื้อยามมื้อแลง เพิ่นก็เลาะออกมาเด้อพี่น้องเด้อ เลาะออกมา นี่ค่ะ อากาศดีๆ ถ้าบรรยากาศดีๆ เด้อพี่น้อง บรรยากาศดี สินั่งเต็มเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ถ้าฮ้อนๆ เพิ่นก็บ่ออกเด้อพี่น้อง ผู้เฒ่าสู้แดด สู้แดดบ่ไหวนะ สู้แดดบ่ไหว ก็สิพาเพิ่นเลาะ เลาะ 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 เลาะแถวนี้นะ เลาะ เลาะย่างนะ บรรยากาศย่าง ย่าง พากันย่างออกกำลังกาย ออกมาย่าง ผู้เฒ่าเพิ่นก็มาซุมเว้ากันจ้องแจ้มจ้องแจ้งจ้องแจ้งจ้องแจ้ง ว่าซั่นว่า รถเข็นชนกันแล้วก็เอาแหละพี่น้อง ห้าหกคนเว้ากันจ๊อกแจ๊บจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บ คนละชั่วโมงนะคะพี่น้อง คนละชั่วโมง คนละชั่วโมง บ่โดนดอก คนละชั่วโมง เพิ่นออกมากับชมบรรยากาศฮะ เพิ่นก็พากันออกมา บ้านพระแพงแพงเด้อ ถ้าบ้านหรูเนาะ น้องมาดามกลม ถ้าบ้านหรูๆ ก็ประมาณ 3,000 3,400 3,500 แบบหรูๆ นะ ห้องหนึ่งห้องนอนนะคะ หนึ่งห้องน้ำ แบบสบายๆ ถ้ามีห้องเดียว ห้องเดียวก็ห้องเดียวห้องน้ำนะคะ ก็แพงอยู่ประมาณ 1,500 1,600 นะคะพี่น้อง บ่ถูกเด้อ บ้านพักคนชราอยู่นี่จ้ะ แต่อยู่บ้านเฮาก็เป็นแสนนะคะ ปลา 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 พี่น้องเบิ่งปลา เบิ่งปลานะคะ เบิ่งปลานะคะ เบิ่งปลา กับบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่นว่า ส้ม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  สิพาเลาะดอกไม้ยามวิวเนาะ บนใบพัดวุ่นๆ ว่อนๆ เนาะ คืออยู่บ้านนอกเฮาเนาะ สมัยก่อนเนาะ บ้านนอกเฮาต้นไม้ใบหญ้านะคะ หน้านี่ก็หญ้าคอมมิวนิสต์เนาะ หญ้าคอมมิวนิสต์ปลิวแว่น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 เนาะ กับบรรยากาศ เสียงกบ กบสิไปไสละกบ เสียงอันบางเทื่อกบฮ้องออบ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  ปลาตัวใหญ่ใหญ่เด้อ พุ้น พุ้นน่ะ มาดามกลมเอ้ย เบิ่งปลาพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ข้างบนก็มีพุ้นน่ะ แตกสดๆ อยู่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย สวัสดีจ้าโอเล่จ้า ว่าซั่นว่า มา มาพุ้น ปลา เอาปลาไปปิ้งพุ้นน่ะ ลูกปลา หลายหลายเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ นะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เอาพี่น้องจ๋า เตรียมโบกไม้โบกมือ 15 นาทีแล้วจ้ะ 15 นาทีแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ อู้ย พี่น้อง เบิ่ง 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 โอ้ นึกว่าเต่าว่าซั่นเว้ย พี่น้องเห็นเป็ดว่าซั่น เห็นหัวปุ่มมุบปุ่มมุบปุ่มมุบอยู่พุ้นนะ นึกว่าเป็ดนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เห็นบ่ ว่าซั่นว่า เอาโบกไม้โบกมือค่ะ เอาบ่เอาหลายดอก 15 นาทีพอค่ะพี่น้อง พอได้ค่าอันน้ำจิ้มน้ำสด น้ำสดนะคะพี่น้องคะ เก็บเล็กผสมน้อยไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณอันน้องมาดามกลม ขอบคุณอันโอเล่ ขอบคุณผัดไทย ขอบคุณอันเจพรนะคะ ขอบคุณอันสตอรี่ข้างทางเด้อที่มาส่งกำลังใจนะคะพี่น้อง พอได้นั่นนะคะ ขอบคุณ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะ ว่าจั่งใด เอา โบกมือบายบาย ขอบคุณอันแม่ใบเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ เบิ่งปลาเด้อค่ะ ปลาก็งามงามเด้อพี่น้องเด้อ พุ้น เป็ดก็พุ้น หัวซุกหัวซุน เพิ่นกินหยังอยู่นะคะ อ่ะ บายบาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เข้างานแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ได้เวลานะคะ ต้องไปเตรียมเอกสารให้ลาวก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ อันพี่ลมบนก็มาหาเด้อค่ะ บ่เป็นหยังเด้อพี่ลมบน เดี๋ยวสิขึ้นใหม่นะคะ อันมื้ออื่นเด้อค่ะ พ้อกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ